สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จเป็นองค์ประธานในการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยการประชุมครั้งนี้มีวาระในการเสนอแต่งตั้ง พระพรหมมุนีกรรมการมหาเถรสมาคม วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จเป็นองค์ประธานในการประชุมมหาเถรสมาคม ณ อาคารสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์พุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม โดยมีกรรมการมหาเถรสมาคม นายพนมสรศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมในการประชุม พร้อมกันนี้สมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารได้เป็นตัวแทนกรรมการมหาเถรสมาคม เข้าถวายสักการะด้วย โดยนายประดับโพธิกาญจนวัฒน์โฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นผู้ชี้แจงผลการประชุมครั้งที่สี่
สถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ ของกรรมการมหาเถรสมาคมรูปนะครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่าเป็นระเบียบประชุมปกติ ซึ่งในที่ประชุมได้รับแจ้งพระกระแสรับสั่ง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล โดยคณะองคมนตรีได้อัญเชิญพระราชกระแสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เกี่ยวกับโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยความว่า พัฒนาความรู้และคุณภาพของพระสงฆ์ให้เป็นหลักทางใจของประชาชน ให้มีความสำนึกและเป็นประโยชน์ในสังคมไทยพร้อมกันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก มีพระเมตตาให้แต่งตั้งพระพรหมมุนี อาคาชิโน มหาเถรสมาคม วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช นอกจากนี้มหาเถรสมาคมได้เห็นชอบให้มีพิธีบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน พร้อมทั้งเห็นชอบให้สร้างวัดอีก ยี่สิบสอง รายด้วย
เนื่องจากว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์สำคัญของ พวกเราทุกคนนะครับที่เจ้าคุณสมเด็จ พระสังฆราชพระองค์ใหม่นะครับคือสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ได้เสด็จ ประชุมมหาเถรสมาคมเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่ได้รับ สถาปนา โปรดเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ยี่สิบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ในวันนี้เป็นการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่สี่ ทับสองพันห้าร้อยหกสิบวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบนะครับซึ่งเจ้าคุณสมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นองค์ประธานในที่ประชุมนะครับแล้วก็ หลังจากที่ได้มีการเปิดการประชุมแล้วนะครับเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ นะครับเป็นผู้แทนมหาเถรสมาคมเข้าไปถวายสักการะ และเจ้าคุณสมเด็จในนามของกรรมการมหาเถรสมาคมนะครับสังฆราชโปรดประทานของที่ระลึกเนื่องในโอกาสที่ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ ยี่สิบ แก่กรรมการมหาเถรสมาคมทุกรูปนะครับแล้วก็เข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมซึ่งในวันนี้ก็เป็นการประชุมในระเบียบระเบียบวาระปกติของมหาเถรสมาคมนะครับ ซึ่งในเบื้องต้นนี้ ก่อนที่กระผมจะได้เรียนเชิญท่านเลขาธิการมหาเถรสมาคมได้พบกับพี่น้องสื่อมวลชนนั้นผมใกล้ที่จะได้ เล่าถึงเรื่องของ โครงการกิจกรรมที่มหาเถรสมาคมได้ให้ความเห็นชอบนะครับซึ่งคัดเลือกเฉพาะโครงการ ที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบกันโดยทั่วกันนะครับ แล้วก็กล่าวมันเป็นมหามงคลอันหนึ่งที่ โอกาสที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลทรงตอบรับเป็นพระมหากษัตริย์ นะครับเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ ตามพระราชปณิธานนั้นพระองค์ มีพระราชนิทานเพื่อสืบสานพระราชนิทาน และก็เพื่อประโยชน์ของประชาชนชาวไทยทั้งปวงครับ แล้วก็เรื่องสำคัญที่เลขาธิการมหาเถรสมาคมได้ นมัสการต่อที่ประชุมมหาเถรสมาคมก็คือเรื่องที่ นายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีได้มีบันทึก ถึงเรื่องที่ คณะองคมนตรีนะครับได้อัญเชิญพระราชกระแสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย นะครับซึ่งคณะองคมนตรีได้เข้าเฝ้าและก็รับพระราชทาน กระแสเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งในวันนี้มหาเถรสมาคมได้รับทราบ และก็มอบหมายเลขาธิการมหาเถรสมาคมได้แจ้งเวียนถึงพระราชกระแสดังกล่าวไปยังเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วประเทศนะครับได้ อัญเชิญพระราชกระแสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเผยแพร่ต่อไปนะครับ พระราชกระแสดังกล่าวนั้นมีใจความนะครับว่า พัฒนาความรู้และคุณภาพของพระสงฆ์ ให้เป็นหลักทางใจของประชาชน ให้พระมีความสำนึก และเป็นประโยชน์ในสังคมไทย นะครับนี่เป็นพระราชกระแสในสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่ นายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้บันทึก และวันนี้มหาเถรสมาคมก็ มีมติรับทราบนะครับและก็มอบเลขาธิการมหาเถรสมาคมเผยแพร่พระราชกระแสดังกล่าวต่อไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับวันนี้ เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชได้ มีเมตมีพระเมตตานะครับให้เลขาธิการมหาเถรสมาคมได้นำเสนอมหาเถรสมาคมรับทราบ ถึงเรื่องการแต่งตั้ง เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชนะครับ ในการนี้เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชโปรดมีพระเมตตาแต่งตั้งให้ พระพรหมมุนีหัคคชิโน วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งเป็นพระเถระผู้มีความรู้ความสามารถ และดำรงตำแหน่งในเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชนะครับ นอกจากนี้มหาเถรสมาคมได้มีมติเห็นชอบโครงการตามที่เลขาธิการมหาเถรสมาคม เสนอนะครับ คือโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนณพุทธมณฑล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็เห็นชอบการ ขออนุญาตสร้างวัด ตามที่ ได้ผ่านความเห็นชอบจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมือง และก็เจ้าคณะพระสังฆาธิการ กับทั้ง พระท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายออมสินชีวพฤกษ์ได้เห็นชอบแล้วนะครับ และก็คณะ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จสังฆราชคือเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ได้เห็นชอบแล้วเช่นเดียวกัน ตามบัญชีเลขที่หนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบ และบัญชีบัญชีที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับจำนวน ยี่สิบสอง รายนะครับที่ได้รับ การเห็นชอบให้มีการสร้างวัดในวันนี้นะครับ
เป็นการสอบตามปกติ
ด้านนายสมบัติพิมพ์สอนรองโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวถึงการประชุมว่า
นะครับ แต่ว่าในปีนี้ นะครับก็นับว่าเป็นครั้งแรกของการสอบ
มหาเถรสมาคมได้เห็นชอบจัดสอบบาลีสนามหลวงทั่วประเทศและเป็นครั้งแรกที่จะเปิดสอบบาลีศึกษาในเรือนจำด้วยซึ่งก่อนหน้านี้ได้เปิดการเรียนการสอนในเรือนจำในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา
เนื่องจากว่าในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี้นะครับผม ทางคณะสงฆ์โดยความเป็นชอบของมหาเถรสมาคมนะครับก็ได้จัดสอบบาลีสนามหลวงทั่วประเทศนะครับ ซึ่งเป็นการสอบตามปกตินะครับ แต่ว่าในปีนี้นะครับก็นับว่าเป็นครั้งแรกของการสอบบาลีสนามหลวงนะครับที่ได้มีการเปิดสอบบาลีในเรือนจำนะครับก็คือสอบบาลีศึกษานะครับโดย ท่านสุวพันธ์ตันยุตันยุวัฒนะนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับท่านก็ได้เห็นชอบ นะครับให้มีการเปิดสอบบาลีศึกษา คำว่าบาลีศึกษาก็คือให้คฤหัสถ์ทั่วไปได้สอบบาลีเหมือนกับพระภิกษุสามเณรนะครับขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับในใน ในสนามสอบสองแห่งนะครับก็คือทัณฑสถานหญิง แขวงลาดยาวเขตลาดยาวกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ เรือนจำอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับซึ่งทั้งสองแห่งนี้ก็มีผู้ สมัครสอบบาลีศึกษาชั้นประโยคหนึ่งสองคือชั้นเริ่มแรกนะครับจำนวนห้าสิบสองคนนะครับ โดยการสอบบาลีศึกษาในในเรือนจำหรือว่าใน ทัณฑสถานหญิงนั้นนะครับก็ได้รับความเมตตาจาก พระเดชพระคุณพระเทพปริยัติโมรีเจ้าสำนักเรียนวัดโมลีโลกยารามกรุงเทพมหานครนะครับได้ จัดพระภิกษุสามเณรไปสอนนะครับในเรือนจำนะครับซึ่งก็มีการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ แต่ว่าไม่มีการสอบนะครับซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรกนะครับที่ แม่กองบาลีสนามหลวงคือพระเดชพระคุณพระพรหมโมลีได้อนุมัติให้มีการเปิดสอบในวันพรุ่งนี้นะครับเริ่มพรุ่งนี้นะครับสอบบาลีสนามหลวงนะครับซึ่งก็ สอบพร้อมกับพระภิกษุสามเณรนะครับทั่วประเทศนะครับพระภิกษุสามเณรจะต้องเดินทางไปสอบบาลีสนามหลวงตามสนามสอบต่างๆทั่วประเทศในวันพรุ่งนี้ เช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนกรณีของวัดพระธรรมกายนายพนมสรศิลป์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวว่าในที่ประชุมมหาเถรสมาคมมีความห่วงใยต่อกรณีวัดพระธรรมกายโดยได้รับบัญชาจากเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชแล้วให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินัดหมายคณะกรรมการที่รับผิดชอบเดิมซึ่งมีเจ้าคณะใหญ่หนกลางเป็นผู้รับผิดชอบดูแลนัดประชุมเจ้าคณะปกครองเจ้าคณะภาครองเจ้าคณะ
เป็นกระแส
โลกที่ยี่สิบ
ภาคเจ้าคณะจังหวัดร่วมกับเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมในวันนี้เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหาต่อไป
กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ในวันนี้เป็นการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่สี่
เลขานุการเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชได้มีบัญชาให้ผม นัดหมาย คณะกรรมการคงทราบนะครับว่าคณะกรรมการที่ดูแลแก้ไขปัญหานี้นะครับมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ในฐานะที่เป็นเจ้าคณะใหญ่หนกลางนะครับท่านท่านเป็นผู้ที่รับผิดชอบที่จะดูแลความเรียบร้อยในเขตปกครองหนกลางกรณีเกิดขึ้นที่วัดพระธรรมกายเช่นกันครับท่านก็เป็นผู้ที่จะต้องรับผิดชอบในการแก้ไขคลี่คลายปัญหานี้นะครับ ก็มีเจ้าคณะใหญ่หนกลางมีเจ้าคณะภาครองภาคและเจ้าคณะจังหวัดนะครับที่จะประชุมปรึกษาหารือร่วมกันกับทางผู้แทนกระทรวงยุติธรรมครับ